มีคำถามครับว่าถ้าหาก โดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกรอบหนึ่งที่เรียกว่าทรัมป์ 2.0 นั้น ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียน รวมถึงประเทศไทยจะปรับตัวอย่างไรต้องเตรียมตั้งรับอย่างไร เราผ่านทรัมป์ 1.0 มาแล้ว ทรัมป์ 2.0 จะหนักหน่วงรุนแรงขึ้นเพราะว่าจะเป็นเทอมที่2เทอมสุดท้ายทรัมป์ก็จะต้องพยายามสร้างประวัติของตัวเองให้จารึกไว้ว่าเป็นประธานาธิบดีอเมริกาคนที่ดีที่สุดมีผลงานมากที่สุดมีสีสันมากที่สุดคนหนึ่ง มีการมองประเด็นว่านโยบาย ทางด้าน เศรษฐกิจของทรัมป์ จะเป็นนโยบายเผชิญหน้าหนักหน่วงและรุนแรงมากขึ้น ขณะที่นโยบายต่างประเทศนั้นจะมีความเป็น ประเทศที่ ดูแลผลประโยชน์ตัวเองหนักขึ้นเรียกว่าโดดเดี่ยวตัวเองมากขึ้น ตรงนี้แหละครับ ที่ประเทศไทยเราจะต้องวางยุทธศาสตร์ทางด้านการทูตทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านความมั่นคงทางด้านสังคม ให้พร้อมสำหรับ ภาพซึ่งขณะนี้ยิ่งวันก็ยิ่งชัดขึ้นว่าทรัมป์อาจจะกลับมาที่ทำเนียบขาวรอบสอง โดยเฉพาะเมื่อข่าวจากวอชิงตัน ค่อนข้างจะยืนยันครับว่าแกนนำของพรรคเดโมแครตทั้งในสภาบนสภาล่าง หลายคนไปพบปะกับ ท่านประธานาธิบดีโจไบเดน กระซิบกระซาบว่าได้เวลาที่ท่านจะถอยออกถ้าจะ สู้กับทรัมป์ในวันเลือกตั้งวันที่ 5 พฤศจิกายนได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ไบเดน ติดโควิดครับ ล่าสุดนี่ก็ขอแยกตัว กลับไปที่บ้านตัวเองที่เดลาแวร์ แต่บอกว่าก็ยังจะทำงานจากที่บ้านนั่นแหละ เพียงแต่ว่าภาพที่ออกมา มีการเปรียบเทียบกันเลยครับนักวิเคราะห์ที่มองว่าทรัมป์เข้มข้นเข้มแข็งแรงกว่าไบเดน เจอกับกระสุนยังรอดแต่ทำไมไบเดนเจอแค่โควิดนี่ต้องถอยห่างออกไป นี่ ก็อาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมนักสำหรับไบเดนในการเปรียบเทียบเรื่องเหล่านี้แต่ก็หนีไม่พ้นครับการเมืองคือการเมือง และใครได้เปรียบเสียเปรียบณจังหวะไหนก็ต้องสร้างความได้เปรียบอย่าง ได้ประโยชน์เต็มที่ณจังหวะนั้น แต่ถ้ามองในแง่ของภาพรวมเนี่ยทรัมป์กลับมาทำเนียบขาวความสำคัญของเอเชียแปซิฟิกหรือที่เรียกว่าอินโดแปซิฟิกนั้นจะน้อยลงทรัมป์คงจะเน้นไปทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักจะเผชิญหน้ากับจีนเรื่อง นโยบายการค้าจะมี trade war ใหม่หรือไม่อยู่ที่ว่าจีนจะตั้งรับอย่างไรด้วย และขณะเดียวกัน สิ่งที่ประเทศไทยและอาเซียนอื่นๆจะต้องพยายาม ตั้งหลักให้ได้คือเรื่องของดุลการค้า ดุลการค้าอเมริกากับประเทศไหนถ้าหากอเมริกาขาดดุลทรัมป์จะใช้วิธีการพิมพ์ออกมาสิ ประเทศไหนที่ได้เปรียบการค้ากับเราเนี่ยเราต้องเตือนเขาแล้วนะว่าไม่ได้นะภายใต้การนำของทรัมป์ทุกประเทศจะต้องเลิกเอาเปรียบ สหรัฐอเมริกาใครที่ใช้เงินของอเมริกาและก็ได้ประโยชน์แต่ว่าอเมริกาไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ขอให้รับรู้เลยว่าทรัมป์มารอบนี้จะลดเงินช่วยเหลือ จะกดดันให้ประเทศที่ได้เปรียบทางการค้า กับ อเมริกานั้นต้องหาทางลด ข้อได้เปรียบนั้นๆนี่ก็ชัดเจนแล้วครับเรื่องไต้หวันนี่ก็มาแล้วทรัมป์บอกว่า จะเป็นเรื่องยากมากเลยสำหรับอเมริกาภายใต้การนำของเขาเนี่ยถ้าเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่จะไปโอบอุ้มให้เงินช่วยเหลือไต้หวันด้วยเม็ดเงินอย่างที่รัฐบาลของไบเดนทำส่งสัญญาณให้กับไต้หวันแล้วว่า ถ้าเขากลับมา เงินช่วยเหลือก็จะลดลงทรัมป์ไม่ได้มองประเด็นเรื่องความมั่นคงเป็นหลักทรัมป์จะมองเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่แน่นอนมองไปที่ปักกิ่งปักกิ่งก็ยังต้องสงสัยว่าทรัมป์จะต้องเผชิญหน้ากับปักกิ่งเรื่องการค้าแต่ประเด็นไต้หวันนี่สีจิ้นผิงอาจจะสบายใจกว่าที่ทรัมป์มาเพราะจะไม่โอบอุ้มไต้หวัน แบบแน่นแฟ้นอย่างที่ไบเดนทำ แต่สำหรับการค้า ตัวเลขฟ้องครับว่าใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นประเทศที่มี ข้อได้เปรียบทางการค้าหรือได้ดุลการค้ากับอเมริกามากที่สุดคือเวียดนาม ซึ่ง ตามมาด้วยประเทศไทย ประเทศไทยนั้นตามตัวเลขรัฐบาลไทยเลยครับได้เปรียบการค้าสหรัฐอยู่ ที่ 290,000 ล้าน เหรียญอเมริกัน 29.37 billion นี่คือตัวเลขที่เขาออกมาในทางการที่สื่อต่างประเทศมาเปรียบเทียบ เวียดนามได้เปรียบการค้ากับอเมริกาที่104 billion คือ 100,000 ล้านเหรียญของไทยเรา 29,000 ล้านเหรียญครับ 29,000 ล้านเหรียญ แน่นอนถ้าตัวเลขนี้โผล่ไปบนโต๊ะของโดนัลด์ทรัมป์ก็จะตั้งคำถามว่านี่ ปล่อยให้ประเทศเหล่านี้ ได้เปรียบดุลการค้าอเมริกาได้อย่างไร ก็จะทำให้ มีการมองว่าจะเพิ่มภาษีสินค้าเวียดนามและไทยเข้าอเมริกาหรือเปล่า นี่เป็น สิ่งที่ทางฝ่ายไทยเราเองจะต้องเตรียมการ และจะต้องหาทางหนีทีไล่ ที่จะต้องปรับตัว นอกเหนือจากประเด็นเรื่องอื่นๆในภาพรวมอเมริกาจะมีความสัมพันธ์กับอาเซียนลดลงเพิ่มขึ้นอย่างไร กรณีทะเลจีนใต้จะมีการปรับท่าทีของอเมริกา ต่อจีนและต่อประเทศที่มีข้อขัดแย้งกับจีนในเรื่องนี้อย่างไร อเมริกาจะมีท่าทีต่อญี่ปุ่นเกาหลีใต้ที่มีทั้งทหารมีทั้งฐานทัพ จะทำให้ถึงจุดที่ทรัมป์บอกว่าลดลดลด ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ต้องเพิ่มงบประมาณดูแลตัวเอง ที่ไบเดนเตรียมจะขยายสาขานาโต้มาอยู่เอเชียผ่านญี่ปุ่นนั้นทรัมป์จะเล่นด้วยหรือไม่เพราะทรัมป์เองก็มีปัญหากับนาโต้ในยุโรปนี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องเกาะติดติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะทรัมป์ 2.0 กับทรัมป์ 1.0 อาจจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวแต่แนวทางที่ทำนายยากพยากรณ์ยาก เข้าใจยากของทรัมป์นั้นยังจะกลับมาและเผลอๆในบางเรื่องอาจจะหนักหน่วงรุนแรงกว่าเพราะนี่เป็นสมัยที่สองสมัยสุดท้ายทรัมป์ไม่มองไปว่าจะต้องชนะเลือกตั้งอีก ครั้งแล้วนี่คือมรดกทางการเมืองที่ทรัมป์ต้องพิสูจน์และต้องแสดงฝีมือสุดฤทธิ์จริงๆครับ